ครับคุณผู้ชม วันนี้ผมก็อยู่ที่หมู่บ้านฟลอร่าวิลล์นะครับ เข้ามา ด้านนี้ครับจะเข้ามาจากถนนสุวินทวงศ์สามสิบแปดครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นซอยที่เข้าบ้านซอยพรีโอนี่หนึ่งนั่นเองครับ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นถนนที่เข้าจาก ฉลองกรุงนะครับ สามารถเข้าได้สองทาง เดินทางสะดวกมากๆเลยนะครับสำหรับบ้านหลังนี้ ก็นี่เลยครับเข้ามาซอยพรีโอนี่หนึ่งประมาณหลังที่สามนะครับ อยู่ขวามือเลย ก็จะเจอกับบ้านหลังนี้ของเรา เข้ามาในซอยพรีโอนี่หนึ่งนะฮะก็ถือว่าไม่ไกลครับ สวัสดีครับ มาพบกับผมอีกเช่นเคยครับ P.ปิ๊กบ้านและที่ดินนะครับ วันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่โครงการหมู่บ้านฟลอร่าวิลล์นะครับ อยู่ในถนนสุวินทวงศ์สามสิบแปด นั่นเองครับ บ้านหลังนี้เป็นบ้านเดี่ยวสองชั้น รีโนเวทใหม่ทั้งหลังเลยนะครับ ขนาดเนื้อที่ ห้าสิบหก ตารางวา สี่ห้องนอน สองห้องน้ำครับ เราทำการรีโนเวทให้ใหม่สวยๆพร้อมอยู่เลยครับ จะสวยและน่าอยู่แค่ไหนวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมภายในเลยครับ ตามมาเลยครับ โอเคครับคุณผู้ชมก่อนที่ผมจะพาไปชมภายในตัวบ้านนะครับ เดี๋ยวผมจะพาชมบรรยากาศเดี๋ยวรอบๆบ้านก่อนเลยนะครับ บ้านหลังนี้หันหน้าทิศเหนือครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งหลังที่น่าสนใจมากๆเลย บรรยากาศดีนะคุณผู้ชมบ้านหลังนี้หันหน้าทิศเหนือ แล้วก็เข้ามาจากถนนสุวินทวงศ์ไม่ลึกครับ ก็ต้นซอยเข้ามาถึงพรีโอนี่ซอยหนึ่งครับ ก็เลี้ยวเข้ามาหลังที่สามนะครับ ก็จะเจอกับบ้านหลังนี้เลยนะครับ หรืออีกเส้นหนึ่งถ้าเราเข้ามาก็จะเข้ามาจากโซน ถนนฉลองกรุงนะครับ ก็ อยู่ตรงซอยวัดอุตภเปาครับ ตรงข้ามกับ เขาเรียกว่า เอ็ม บี ที นะครับ เข้ามาด้านหน้าก็จะมีเซเว่นมีอะไรต่างๆ เข้ามาประมาณสองกิโลกว่าๆ ก็จะถึงกับบ้านหลังนี้แล้วนะ ถือว่าเดินทางสะดวกครับ ใกล้สถานีแอร์พอร์ตลิงก์ลาดกระบัง ใกล้สนามบินสุวรรณภูมินะครับ ใกล้นิคมอุตสาหกรรมลาดกระบังนะครับ ก็ถือว่าเดินทางสะดวกอยู่ การเดินทางการสัญจรต่างๆนะ แล้วก็ตัดเชื่อมถนน สุวินทวงศ์ออกไปนิดเดียว เชื่อมออก แปดริ้วนะครับฉะเชิงเทราได้เลยนะครับ ถือว่าเดินทางง่ายนะครับสำหรับบ้านหลังนี้นะ นี่เลยตามที่เห็นเลยครับ หลังนี้เนื้อที่ห้าสิบหกตารางวา สามอ่าสี่ห้องนอนสองห้องน้ำครับ เรามีห้องนอนด้านล่างให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาชมภายในตัวบ้านเลยนะครับคุณผู้ชม ตรงนี้ครับอ่าตรงที่จอดรถเองเนี่ย เราจอดรถด้านในบ้านได้สองคันนะ ก็ถือว่าสะดวกเลยนะครับ ข้างในตัว หลังคาเราทำเป็นโครงหลังคาเป็นโครงเหล็กให้แบบนี้นะครับ แล้วก็ใส่ ฝ้า ระแนงเซาะร่องพร้อมโคมไฟให้แบบนี้เลยนะครับ ถือว่าพร้อมใช้งานจริงๆสำหรับบ้านหลังนี้พร้อมเข้าอยู่นะ แล้วก็มีพื้นที่ค่อนข้างเยอะนะ ในตัว พื้นที่ของตัวรอบบ้านเองนะครับ ประตูเป็นบานสไลด์นะเป็นประตูเหล็กแล้วก็จะมีประตูตรงนี้ครับคุณผู้ชมประตูเล็กๆตรงนี้อีกหนึ่งหนึ่งบานนะถ้าเราไม่เปิดประตูบานใหญ่ก็สไลด์บานนี้ได้เลยบ้านเลขที่จะเป็น เก้าสิบหกทับสามเก้าสี่ นะครับบ้านหลังนี้ก็ถือว่าออกแนวสไตล์โมเดิร์นเลยนะครับโทนอ่าเน้นโทนรั้วขอบรั้วเหล็กสีดำเทาตัดสละอ่าสีขาวตัดดำมามีสีเทาแซมเล็กๆน้อยๆนะครับกระเบื้องก็เป็นโทนสีเทาแบบนี้ พื้นของที่จอดรถเนี่ยเราปูให้เป็นกระเบื้องเต็มแนวนะครับแล้วก็รวมถึงด้านข้างตรงนี้ก็ก่อเป็นชั้นแบบนี้ให้นะครับเดี๋ยวผมขอเดินชมพาอ่ะขอพาเดินชม ด้านข้างของตัวบ้านก่อนเลยนะครับเดี๋ยวผมจะวนไปด้านนี้นะ นี่ครับด้านข้างของตัวบ้านตรงนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่ง step นะครับเป็นทำเป็นไม้อ่าเป็นระแนงไม้ให้เป็นเฉลียงไม้มีก๊อกน้ำต่างๆใช้งานได้นะฮะตรงนี้แล้วก็ ด้านในถัดเข้ามาก็จะมีอ่าโซนที่เป็นด้านหลังอ่าที่จะเชื่อมไปด้านหลังบ้านอีกฝั่งหนึ่งนะฮะตรงนี้ก็จะเป็นอ่าโรยหินนะฮะหินคลุกเล็กๆไว้แล้วก็ในส่วนของที่เดินทางเดินนะครับ ปั๊มน้ำแท้งน้ำแถมให้ตามนี้เลยนะครับพร้อมใช้งานเลยนะถือว่ากว้างนี่ฮะในส่วนของมุมตัวบ้านด้านในฮะเดินหักมาด้านนี้ครับโอ้ก็มีพื้นที่ถือว่ากว้างเลยนะครับเราทำเป็นโครงหลังคาใส่ฝ้าต่างๆให้ครบแบบนี้ด้านหลังเป็นที่นั่งเล่นนะถือว่าเป็นที่กว้างๆแบบนี้นั่งพักผ่อนหย่อนใจได้เลยเป็นที่ สังสรรค์ปาร์ตี้เล็กๆนะฮะนั่งจัดเลี้ยงนั่งพักผ่อนหย่อนใจได้นั่งทานข้าวได้เลยในส่วนมุมนี้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นส่วนที่ห้องครัวแล้วก็โซนซักล้างตรงนี้นะครับนี่เลยนะฮะตรงนี้เว้าเป็นท่อน้ำดีท่อน้ำทิ้งแล้วก็จะมีปลั๊กไว้ให้ทำเป็นห้องเล็กๆน้อยๆตรงนี้ไว้ให้นะมีที่ระบายลมต่อเชื่อมจากครัวนั่นเองนะครับใส่ตู้เสื้อผ้าอ่าเครื่องซักผ้าได้ครับคุณผู้ชมตรงนี้ก็ถือว่าออกแบบให้เป็นสัดส่วนน่ารักดี ด้านนี้ครับเดี๋ยวผมหันไปด้านนอกอ่าที่เราเดินเข้ามาเมื่อสักครู่นี้เชื่อมออกไปที่จอดรถประมาณนี้ครับนี่คือในส่วนของตัวบ้านนะแบบบ้านโครงประมาณนี้ครับหมู่บ้านฟลอร่าวิลล์นะครับอยู่ในซอยพรีโอนี่หนึ่ง ก็ถ้าเข้าจากถนนสุวินทวงศ์สามสิบแปดหน้าด้านหน้าเป็น ซี พี นะก็เข้ามาจากโซนด้านนั้นก็ได้หรือจะเข้าอีกโซนหนึ่งก็จะเป็นถนน ฉลองกรุงนะครับ นี่เลยนะฮะตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของพื้นที่ที่อยู่รอบบ้านนะเดี๋ยวผมพาดูรอบบ้านก่อนก่อนที่จะเข้าไปชมภายในตัวบ้านตรงนี้ก็จะเป็น step อีกหนึ่ง step นะคุณผู้ชมเป็นเฉลียงที่นั่งเล่นด้านนอกนะครับถือว่าโอเคเลยแล้วก็ด้านข้างตรงนี้เราก็เป็นระแนงอ่าใส่ทาสีสวยๆแบบนี้กรงเหล็กเพิ่มความเป็นส่วนตัวนั่นเองนะที่ข้างบ้านของเรานะครับก็ถือว่ากว้างอยู่นี่ฮะแอบให้ดูด้านในตัวบ้านอีกนิดนึงประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูภายในตัวบ้านแต่เดี๋ยวผมขอพาชมบรรยากาศแล้วก็รายละเอียดตัวบ้านรอบๆก่อนนี่เลยกว้างนะคุณผู้ชมนี่ครับฝั่งด้านนี้ก็ถือว่ากว้างเลยเดินรอบเลยนะครับเดินออกมาเชื่อมอีกฝั่งหนึ่งของตัวบ้านประมาณนี้ครับนู่นเลยครับ กว้างๆแบบนี้เลย แล้วก็ได้ระแนงเต็มแนวนะ เป็นรูปทรงตัว L ตามตัวบ้านเลยครับ ประมาณนี้ครับ เป็นระแนงซ้อร่องโทนสีลายไม้ประมาณนี้ครับ ก็ถือว่าสวยเลยนะ เป็นส่วนตัวด้วยนะ ตรงนี้นะครับนู่นครับ ยาวไปด้านโน้นแล้วก็มีที่นั่งตรงนี้ยาวมากๆเลยนะครับ กว้างเลย เป็นไม้นะ แล้วก็ด้านด้านข้างตรงนี้ก็เป็นเป็นระแนงซ้อร่องเป็นลายไม้ ก็ถือว่าโอเคนะคุณผู้ชมสำหรับบ้านหลังนี้ ได้พื้นที่ค่อนข้างเยอะมากๆเลย ห้าสิบหก ตารางวาเชียว โดยรอบบ้านก็ถือว่าได้เยอะนะนี่ครับ กว้างจริงนะคุณผู้ชมนะนี่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสามารถเดินรอบได้เหมือนกันอ่าแต่ว่าปูกระเบื้องให้หมดนะครับ ในโซนนี้นะ แล้วก็รางน้ำซ่อนมีอะไรต่างๆให้ครบเลยนะครับ ด้านบนนี่ครับ ระแนงเซาะร่องรางน้ำซ่อน ก็ระบายน้ำลงตรงนี้นะครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นสวนนะอีกหนึ่งมุมนะครับ ประมาณนี้ครับคุณผู้ชม นี่คือด้านข้างที่เราจะเดินออกไปหน้าบ้านประมาณนี้ครับ ตรงนี้ก็จะมีเป็นสวนให้นะ เป็นสวนใส่ต้นไม้เขียวๆหรือเราจะปรับเปลี่ยนเพิ่มในส่วนของน้ำตก หรือเพิ่มต้นไม้ต่างๆ ก็ได้เช่นเดียวกัน นี่ครับ ก็เดินมาประมาณนี้เดี๋ยวผมหันอีกมุมหนึ่งให้ดูครับ ถ้ามองจากมุมนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ อ่านี่คืออ่าเฉลียงด้านข้างที่เราต่อเติมเพิ่มไว้ให้นะครับ ประมาณนี้ครับ ถือว่าโอเคมากๆนะสำหรับบ้านหลังนี้ครับ บรรยากาศดีหันหน้าทิศเหนือด้วยนะครับ นี่คือในส่วนของโซนบ้านหลังนี้นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตหันกลับไปมุมด้านหน้านะครับคุณผู้ชม อ่าค่อยๆหมุน แบบบ้านประมาณนี้นะ นี่คือตัวข้างบ้านนะครับ จ้าไปนิดนึงฮะขออนุญาตปรับนิดนึงครับ อ่า นี่คือในส่วนของด้านข้าง แล้วก็โครงตัวบ้าน นี่ครับ พื้นที่ยาวประมาณนี้เดี๋ยวผมพาไปชมด้านหน้าเลยครับคุณผู้ชมตามมาครับ นี่ครับก็จะมีหินปูลงลงทางเดินให้แบบนี้ เดี๋ยวเราเข้ามาอยู่ก็ปรับเปลี่ยนได้นะคุณผู้ชม ตามสเต็ปสไตล์ของเราได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีมุมตรงนี้ให้อีกหนึ่งมุมนะครับ ถือว่ากว้างอยู่นะ ตรงเนี้ยเนี่ยฮะ มองในตัวบ้านก็ประมาณนี้ครับ นี่คือในทรงของตัวบ้านนะ ถือว่าอีกหลังหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ บรรยากาศดีนะคุณผู้ชม ตอนนี้ผมเข้ามาอยู่บ้านหลังนี้ก็ประมาณ สิบเอ็ดโมง สิบเอ็ดโมงกว่าๆนะครับ ก็ถือว่าบรรยากาศเงียบๆนะ เพื่อนบ้านก็อยู่นะฮะ อยู่ทั้งสองฝั่งเลย ทั้งด้านข้างด้านหลังเรา เพื่อนบ้านก็อยู่นะ แต่ว่าก็อยู่เป็นสัดส่วนเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งหลังที่น่าอยู่ครับ บรรยากาศเงียบๆนะ สไตล์นี้นะครับ หากท่านใดสนใจบ้านเดี่ยวสองชั้น โซนนี้นะครับ หลังนี้ก็เป็นอีกหนึ่งหลังที่น่าสนใจเลยนะครับ ขนาดเนื้อที่ ห้าสิบหก ตารางวา สี่ห้องนอน สองห้องน้ำครับ ก็ถือว่าหลังนี้ตอบโจทย์นะ ลองเข้ามาดูตัวบ้านแล้วก็บรรยากาศโดยรอบๆก่อนได้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูในมุมนี้อีกมุมหนึ่งนะ ก่อนที่จะเข้าไปดูในตัวบ้านเนี่ยครับ ที่จอดรถด้านในก็จอดได้สองคันนะครับ แล้วก็ ด้านนี้ก็จะมีสวนนะครับให้แบบนี้ก็ถือว่าบรรยากาศดีแหละนะครับอ่าผมพยายามลองเดินดูเอ๊ะมันก็เงียบดีนะ ผมเข้ามาประมาณชั่วโมงหนึ่งได้นะเกือบชั่วโมงหนึ่งได้ก็เข้ามาสำรวจก่อนนะครับแล้วก็โดยรอบๆนะครับนี่คือในส่วนของหน้าบ้านเองกว้างๆแบบนี้เลยครับอ่าได้สวนแบบนี้ด้วยนะคุณผู้ชมนี่ครับ อ่าให้แบบนี้เลยนะครับถือว่าจบเลยนะโอเคเลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมภายในตัวบ้านตรงนี้ก็จะมีระแนงลายไม้ให้ด้วยนะครับแล้วก็ใส่ต้นไม้ให้แบบนี้ นี่คือในส่วนของตัวเขาออกก่อนจะเข้าบ้านนะ มีกระถางต้นไม้ให้ตรงนี้ด้วยนะครับถือว่าโอเคเลยแล้วก็เนี่ยครับประตูด้านหน้าก็จะเป็นอ่าประตู จะเป็นเหล็กนะเป็นอ่าเป็นกระจกเป็นอลูมิเนียมสีดำเป็นกระจกแล้วก็ อ่าสไลด์ได้สองฝั่งเลยนะครับโอเคเดี๋ยวผมพาไปชมภายในตัวบ้านเลยครับคุณผู้ชมตามมาครับ อ๋อก่อนเข้าบ้านครับเนี่ยผมให้ดูอ่าปูนด้านหน้าตรงนี้ครับเราก่อเป็นกระเบื้องสอง step นะก็จะมี step ที่หนึ่งที่สองจากตัวพื้นนะครับแล้วก็เข้ามาในตัวบ้านก็ประมาณนี้ครับ ด้านในปูกระเบื้องแกรนิโต้ครับลายพื้นขนาดหกสิบนะแล้วก็ด้านในเนี่ยก็จะแถมชุดนี้เลยนะครับชุดเฟอร์นิเจอร์พร้อมโต๊ะกลางแล้วก็พรมให้แบบนี้ ตัวบ้านเนี่ยกระจกบานสไลด์ครับแล้วก็ใส่มุงลวดให้ครบทุกช่องเลยถือว่าเป็นอีกหนึ่งหลังที่ ครบเลยจบเลยนะสามารถเข้าอยู่ได้เลยนะสำหรับหลังนี้ครับมีห้องครัวห้องนอนด้านบนก็มีตู้เสื้อผ้า built-in ให้สวยๆเลยนะครับคุณผู้ชมถือว่าโอเคมากๆเลยนี่ฮะได้ตามนี้เลยฮะ ด้านบนก็จะเป็นโคมไฟ อ่าสองสองสองโคมนะมีโคมไฟแล้วก็มีฝ้าหลุมไฟซ่อนให้แบบนี้เลยนะครับประตูสามารถเปิดได้ทั้งสองฝั่งเลยนะ อ่าตรงนี้ก็ตรงโต๊ะโซนทานข้าวก็จะเป็นโต๊ะขนาดสี่ที่นั่งนะครับเป็นโต๊ะหนังแบบนี้ สวยๆเลยนะครับส่วนด้านโน้นก็จะมีอ่าเคาน์เตอร์บาร์นะครับไว้วางของวางอะไรได้สะดวกเลยเนี่ยครับประตูนี้เป็นประตูบานพับนะฮะสามารถเปิดปิดได้นะครับ อ่าเป็นแผ่นเดียวสามารถเปิดพับได้เลยกว้างๆเดินออกมาเชื่อมต่อจากเมื่อสักครู่นี้ครับอ่าประมาณนี้แล้วก็ประตูนี้ฮะบานแต่ละบานนี้อ่าก็สามารถเปิดได้นะอ่าเปิดได้ทีละบานแง้มได้เลยนะฮะตรงนี้ถือว่าเก๋ๆอีกแบบหนึ่งเดี๋ยวผมจะหันในมุมกว้างให้เห็นอีกมุมหนึ่งนะครับถ้าเราเดินเข้ามาแล้วก็มองจากด้านในออกไปด้านนอกของตัวบ้านก็จะประมาณนี้ครับแต่ก็เดินเชื่อมได้หมดเลยนะนี่ครับนี่คือในส่วนของโถงจากห้องรับแขกเข้ามาที่ห้องทานข้าวนะก็จะเป็นโซนประมาณนี้ครับก็ถือว่าน่ารักอยู่เนาะสำหรับบ้านหลังนี้นะเราได้พื้นที่ของตัวบ้านรอบบ้านค่อนข้างเยอะนะครับ ในบ้านก็ประมาณนี้ครับก็โอเคน่ารักดีส่วนด้านนี้ก็จะเป็นชั้นทีวีครับคุณผู้ชมอ่าเป็นชั้นทีวีแขวนนะครับแล้วก็จะมีระแนงซอร่องสวยๆแบบนี้ให้อ่าระแนงลายไม้สวยๆเลยถือว่าเป็นสัดส่วนดีเนาะด้านนี้ฮะก็จะเชื่อมออกไปที่ครัวแล้วก็ห้องนอนที่อยู่ด้านล่างเดี๋ยวผมจะพาไปชมแต่เดี๋ยวผมพาชมห้องน้ำก่อนเลยนะครับห้องน้ำนี้จะเป็นห้องน้ำที่อยู่ด้านล่างนะนี่เลยครับห้องน้ำนี้ก็ถือว่ากว้างอยู่ด้านในก็จะแยกโซนเปียกแห้งนะครับมีผนังก่อกั้นสำหรับโซนอาบน้ำให้ด้วยมีช่องระบายลมให้ด้วยนะคุณผู้ชมตรงนี้นะครับก็ถือว่าโอเคสวยเนาะตรงนี้อ่ามีที่กั้นแล้วก็มีที่วางกระจกวางสบู่ยาสระผมยาสีฟันได้นะแล้วก็ตามที่เห็นเลยกระเบื้องปูสุดชนฝ้าลายกระเบื้องก็สวยด้วยนะแล้วก็กระจกเป็นกระจกขนาดใหญ่ครับสุขภัณฑ์เปลี่ยนใหม่เลยนะครับนี่เลยครับทั้งอ่างล้างหน้าแล้วก็สุขภัณฑ์ก็ถือว่าเปลี่ยนให้ใหม่เลยสวยๆแบบนี้กว้างอยู่นี่คือห้องน้ำที่อยู่ด้านล่างครับคุณผู้ชมโอเคถัดมาเดี๋ยวผมจะพาไปชมห้องนอนที่อยู่ด้านล่างหนึ่งห้องเลยนะครับตรงนี้เลยนะใกล้กันเลยโอเคเลยห้องนี้ก็ถือว่า กว้างเลยนะนะครับมีกระจกหน้าต่างเปิดสไลด์รับลมได้เลยนะครับแล้วก็เป็นกระจกเปิดออกด้านนอกสามารถเดินออกด้านนอกด้านข้างของตัวบ้านได้ตรงนี้เราจะปรับเปลี่ยนเป็นห้องทำงานก็ได้หรือเป็นห้องอเนกประสงค์อะไรก็ได้นะตรงนี้ก็ถือว่าโอเคเลยห้องนี้ก็จะได้บรรยากาศตรงนี้นะครับสามารถมองออกไปด้านนอกได้ประมาณนี้อ่า สวยๆแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตปรับแสงนิดนึงจ้า นี่ครับก็คือจะเป็นห้องที่ติดกับที่จอดรถนั่นเองนะครับคุณผู้ชมนี่ครับแล้วก็เดินรอบบ้านได้ประมาณนี้เป็นประตูกระจกบานสไลด์ตรงนี้ก็เดินออกไปด้านนอกประมาณนี้ครับถือว่าโอเคสำหรับห้องนี้นะนี่คือห้องนอนที่หนึ่งที่อยู่ด้านล่างนะครับถัดมาเลยเดี๋ยวผมจะพาไปชมห้องครัวนะครับ อยู่ใกล้กันครับคุณผู้ชมนี่ครับห้องนี้ห้องครัวอู้ว้าวเลยนะห้องครัวเนี่ยเขาต่อเติมแล้วก็เพิ่มเติมในส่วนของอุปกรณ์ตกแต่งให้ครบพร้อมเข้าอยู่เลยนะครับก่อเป็น top ขึ้นมาตามรูปของตัวห้องเลยมีช่องเว้าตรงนั้นใส่เตาแก๊สนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเตาแก๊สสองหัวหูดูดควันให้ด้วยนะครับพร้อมใช้งานพร้อมเข้าอยู่จริงๆสำหรับบ้านหลังนี้นะแล้วก็ตรงนี้จะเป็นซิงค์ล้างจานสองเป็นซิงค์สแตนเลสสองหลุมครับแล้วก็จะมีกระจกอ่าตรงนี้มีมุ้งลวดให้ด้วยเปิดรับลมอ่าระบายอากาศระบายลมต่างๆได้ดีนะครับแล้วก็ในส่วนของด้านข้างเองเนี่ยก็ปูกระเบื้องสุดชนฝ้าด้านบนเลยเนาะถือว่าโอเคมากเลยนะครับห้องครัวเขาน่ารักนะ ครัวเขาก่อ top ขึ้นมาเป็นทรงตัวยูนะครับตามแนวห้องเลยรวมถึงใส่ขอบคิ้วโครเมียมอ่าเพิ่มความสวยงามหรูหราเลยนะครับตัดกับกระเบื้องสีดำสีขาวด้านในก็ปูกระเบื้องให้ครบเลยแบบนี้บานซิงค์ใส่ให้แบบน่ารักเก๋ๆแบบนี้เลยนะครับถือว่าโอเคมากครับคุณผู้ชมพร้อมใช้งานพร้อมเข้าอยู่เลยสำหรับบ้านหลังนี้ครับห้องครัวน่ารักด้วยมิดชิดด้วยนะมีประตูปัดอ่าปิด กลิ่นต่างๆได้ดีเลยนะครับ ประตูนี้ก็สามารถเปิดเชื่อมออกด้านข้างของตัวบ้านครับคุณผู้ชมอ่านี่เลยนะครับ ก็เปิดออกมาก็สามารถเดินได้รอบบ้านเช่นเดียวกันสำหรับห้องครัวนะนี่เลยนะครับ ก็จะเดินออกมาจาก อ่าครัวเชื่อมห้องเมื่อสักครู่นี้ที่ผมพาเดินชมอ่าก็จะเป็นโซนซักล้าง แล้วก็จะเป็นในส่วนของอ่าที่ใส่เครื่องซักผ้านั่นเองอ่านี่คือห้องครัวประมาณนี้นะครับ ประตูนี้ก็เดินเชื่อมออกมาประมาณนี้ได้เลย แล้วก็ด้านนี้ก็สามารถเดินเข้าไปที่ห้องทานข้าวเมื่อสักครู่นี้ตรงนี้นะครับ ถือว่าโอเคนะสำหรับบ้านหลังนี้ก็ออกแบบค่อนข้างเก๋ๆน่ารักเลยทีเดียวเชียว โอเคเลยครับสำหรับห้องครัวเดี๋ยวผมจะพาไปชมด้านบนเพิ่มเติมเลยนะครับอ่าตามมาเลยครับ นี่คือในส่วนของ ชั้นล่างนะครับ หนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องครัวหนึ่งห้องน้ำแล้วก็ห้องโถง ห้องทานข้าว แล้วก็โดยโดยรอบของตัวบ้าน ก็ประมาณนี้ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นที่เก็บของใต้บันไดครับ โอเค เดี๋ยวผมจะพาไปชมด้านบนเลยนะครับคุณผู้ชมตามมาเลยครับ บันไดเป็นไม้นะ สวยๆเงาๆเลยนะครับ ก็คลาสสิกเช่นเดิมครับ บันไดที่เป็นไม้ก็เพิ่มความคลาสสิกอยู่แล้วเนาะสวยงามตัดขอบคิ้วสีดำบันไดลายไม้นะ สวยเงาเลยนะ นี่เลยนะครับ ขึ้นมาด้านบนนะครับคุณผู้ชมตรงนี้ก็จะมีเป็นระยะเป็นไฟนะครับ ที่ถ่วงบันไดแล้วก็ช่องแสงให้แบบนี้นะครับ ก็ถือว่าสวยเลยนะ บันไดก็ไม่ชันครับขึ้นง่ายมีสาม step นะ มีพักให้แบบนี้ขึ้นมาก็จะประมาณนี้ครับหนึ่งพักสองพักสามพักก่อนจะขึ้นไปด้านบนก็จะประมาณนี้ครับอ่าโอเคเลย ก็เดี๋ยวผมจะพาไปชมห้องนอนที่เป็นห้อง master bedroom ก่อนเลยครับ ห้องนี้จุดเด่นของห้องนี้เลยเนี่ย ก็ถือว่าโอเค เดี๋ยวผมจะพาชมเลยครับ นี่คือ ห้องนี้เลยนะครับกว้างๆแบบนี้นะครับ ห้องนี้จุดเด่นของเขาเลยก็คือ เป็นห้องนอนที่มีความกว้างแล้วก็อ่ะมีความยาวตามแนวตัวบ้าน แล้วก็มีระเบียงด้านหน้าที่มีขนาดนี่เลยตามที่เห็นเลยครับ และรวมถึงนี่ฮะได้ชุด ตู้เสื้อผ้า built-in แบบนี้เลย แล้วยังไม่พอยังสามารถเปิดเข้าห้องน้ำ ภายในตัวห้องได้แบบส่วนตัวนั่นเองนะครับ นี่คือในส่วนของระเบียงด้านหน้านะกว้างๆแบบนี้เลยครับคุณผู้ชมนี่เลยครับ ก็ถือว่าโอเคนะ นี่คือระเบียงของห้องนี้นะ เดินออกมาก็ประมาณนี้ครับ แล้วก็นู่นเลยครับคุณผู้ชมสามารถดูบรรยากาศโดยรอบๆได้ประมาณนี้เลย กว้างแล้วก็สามารถเดินออกมาดูรับลมชมวิวได้ในส่วนของห้องนอนนี้ที่เป็นห้อง Master Bedroom แล้วก็รวมถึงสามารถมองดูวิวด้านนอกได้แบบนี้เลยนะครับ ถือว่าโอเคมากๆเลยครับคุณผู้ชมห้องนี้ตามมาเลยครับนู่นฮะเงียบสงบมากๆสำหรับห้องนี้เลยนะครับ โอเคสำหรับห้องนี้ก็เป็นห้องนอน Master Bedroom นะครับ เดี๋ยวผมหันมาด้านนี้ก็นี่เลยครับ มีสายไฟที่เชื่อมสำหรับติดตั้งแอร์นะ แล้วก็ห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำตรงนี้ครับ ก็สามารถเข้าจากตรงนี้ได้เลย อ่า กว้างอยู่ ห้องน้ำนี้จุดเด่นเลยนะ ก็จะได้ในส่วนของนี่เลยครับคุณผู้ชม rain shower แล้วก็ฝักบัวต่างๆของใหม่หมดเลยนะ รวมถึง เครื่องทำน้ำอุ่นให้แบบนี้เลยนะครับ พร้อมเข้าอยู่พร้อมใช้งานจริงๆสำหรับห้องน้ำนี้นะ กระเบื้องปูสุดทนฝ้าด้านบนครับ มีช่องระบายลมให้ด้วย แล้วก็สุขภัณฑ์เนี่ยก็เปลี่ยนให้ใหม่นะ ตามนี้เลยครับ กระจกบานใหญ่โอเค แบบนี้เลยนะครับ โอเคครับ ก็สามารถเปิดเข้าอีกฝั่งหนึ่งจากประตูด้านฝั่งด้านนอกนะ ห้องน้ำนี้คือประตูนี้ที่ผมพาเข้าคือเข้าจากห้องนอน master bedroom ครับ แต่ว่าเราสามารถเข้าได้อีกฝั่งหนึ่งฮะ เดี๋ยวผมพาไปชมนะครับ นี่คือห้องนอน อีกสองห้องครับ แล้วก็ประตูห้องน้ำก็สามารถเปิดเข้าจากห้องรวมได้จากตรงนี้เลยนะครับ โอเค ถัดมาเดี๋ยวผมจะพาไปชมห้องนอนที่สองที่อยู่ด้านบนเลยครับคุณผู้ชม ห้องนอนนี้ก็ ถือว่าใส่เตียงหกฟุตได้แหละ สบายๆ แล้วก็มีสายไฟเดินรอไว้ให้สำหรับติดตั้งแอร์ มีหน้าต่างระบายลมให้ด้วย แล้วก็ด้านบนเนี่ยวัสดุปูเป็น เอฟ พี ซี นะครับ ลายไม้สวยๆ ถัดมาเป็นห้องนอนที่สามครับ ห้องนอนนี้ก็ถือว่ากว้างเลยนะครับ ใส่เตียงหกฟุตได้สบาย มีช่องลม มีหน้าต่างเปิดระบายลมได้ มีมุ้งลวดให้ครบทั้งหมดเลยนะครับ รวมถึงสายที่รอติดตั้งแอร์นะครับ ก็ถือว่าโอเคมากๆเลยสำหรับบ้านหลังนี้ครับ หมู่บ้านฟลอร่าวิลล์นะครับ อยู่ใน ซอยสุวินทวงศ์สามสิบแปดครับ แล้วก็สามารถเข้าได้สองทาง บรรยากาศดีมากๆเลย หากสนใจก็สามารถนัดเข้ามาชมบ้านได้เลยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมกับบ้านหลังนี้ครับที่ผมได้พาชมทั้งหมดเลยนะครับทางกระบอกข้างล่างทุกห้องรวมถึงบรรยากาศโดยรอบๆบ้านเลยครับ บ้านหลังนี้ต้องบอกครับว่าเป็นอีกหนึ่งหลังที่สวยแล้วก็น่าสนใจมากๆเลย หากสนใจอยากเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ สามารถนัดเข้ามาชมบ้านก่อนได้ โทรเข้าผมได้เลยครับ ปอปิ๊กบ้านและที่ดิน ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ สาม เก้า สี่ สี่ เก้า ห้า ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องผมไว้ด้วยนะครับ ผมมีบ้านหลังใหม่ที่รีโนเวทเสร็จแล้วพร้อมเข้าอยู่ ผมรีวิวให้คุณผู้ชมชมเป็นประจำอยู่แล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามเลยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ